สวัสดีครับมาก่อน30 นาทีใช่แล้ว วันนี้เรามาเร็วนิดนึงนะครับผมพอดีเราจะมีไปทำธุระต่อ ครับผม
ธุระอะไรวะ
คุยประชุมไง
เอาเหรอ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ อร่อยไหมครับอร่อยมากเลยครับ
มันบะหมี่อ่ะ
กล้องสั่นมากแป๊บนึง
8 ลิตร 8.8 ลิตร
เออวางไว้แค่นั้นแหละเออเออระวัง
เออ
อันนี้ไม่เอา
สั่นอยู่ไหมครับไม่สั่นแล้วเนาะ พี่หนู <laughs> เพลงใหม่เมื่อไหร่คะ
28ครับ
โน้ย
เอ้ย
31 เมษาครับ
ครับไปเรื่อยเลย
อ้าวได้ปะกูก็พูดไปเรื่อย
เพลงใหม่เร็วๆนี้ครับผม
25 นาฬิกา
ทันไลฟ์เพื่อนกันสักทีขอไข่ซีกหนึ่งได้ไหมได้เลยครับพี่ เดี๋ยวส่งมาให้นะเดี๋ยวเรียกกลับก่อนโอ้ขอบคุณสำหรับ
ไม่เขาไม่ได้หมายถึงไข่ในจาน
พี่เบ
ไม่อาจจะเป็นไข่ในชามอะไรเงี้ย
นี่ไง
ขอบคุณสำหรับสร้อยคอทองคำนะครับผมคุณกอกี่นะครับขอบคุณนะครับ
เย้มาแล้วบั๋นหมี่
โอ้พี่นุกกินเยอะเกิน
โอ้ไม่เอาดิ
ขอบคุณครับ
พี่หนูกินอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะน่ากินอย่าง
บั๋นหมี่เวียดนามไง
นี่อาหารเวียดนามเหรอ
เออ
กินแล้วพูดเวียดนามได้เลยปะ
กำเอิญนะ
พี่นุกกินอะไรอ่ะพี่นุกกิน พี่นุกโชว์เลย อาหารเวียดนาม
นี่จ้าบั๋นหมี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทานเยอะนะครับผมได้เลยครับ
นี่จ้า
<laughs> ไม่ได้พี่นุ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับคุณ1977ครับผมทานข้าวด้วยกันครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ออกไปเที่ยวสงกรานต์ไหมครับ วันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าวะใช่วันสุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้ทำงานแล้ว
ใครขโมยไข่พี่นุครับผม
ใคร
ผมอยากรู้ว่า สงกรานต์เนี่ย คนที่ทำงานประจำขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับคุณเอ็นคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาหยุดกันไหมครับ
หยุดเดี๋ยว
พี่ Best หยุดไหม
หยุดวันนี้หยุด
เอ้าเหรอหยุดกันเหรอ
ก็หยุดชดเชยไงเสาร์อาทิตย์ไง
อืม
แล้วการไปเล่นที่ไหนมาครับ หนังหมูฉ่ำมาก การไม่ได้เล่นขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ คุณเอ็มคิว
หมูกรอบไม่อร่อย
ไม่ได้เล่นไหนเลยครับผม
อะไรอะ
หมูกรอบอร่อยมากใช่ปะ
ใช่
อยากสั่งแบบที่เป็นแบบ
หมูกรอบล้วนฮะ
เออ
อ๋อวันนี้หยุด อยู่วันนี้มันจะท้ายเหรอ ครับผมก็ซึมซับ เวลาหยุด ช่วงนี้ให้มีค่านะครับผม คนจะต้องกลับไปเผชิญความจริงกันแล้ว
การกินกระเทียมด้วย
ไหนอะ
เออ
เฮ้ย
ของดี
ผมชอบกระเทียมมากเลยนะ แต่กลัวปากเหม็นไง อืม โอที3เท่า กิน ผมอ่านของทุกคนนะผมอ่านอยู่แต่ผมกินอยู่ผมเลยไม่ได้พูดนะครับ กระเทียมอร่อยหิวข้าวเลย <coughs> ใช่ครับวันนี้มาไวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปประชุมกันต่อก็เลย
กูพอไปซื้อน้ำ
ไปไหนพี่
ซื้อน้ำ
ซื้อน้
จะมีประชุมต่อนะครับก็เลยมาไวนิดนึง เดี๋ยวเราผมไม่อยากให้แบบว่า เราเจอกันดึกเกินไปนะครับลืมว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
ำฮะ
คนเยอะมาก
ไม่เป็นไร เรานั่งแบบในซอกหลืบ ญาติเบสเยอะ
เห็นไหมกันนะ อ๋อเออว่ะ
ญาติเบสเยอะ
ญาติพี่เบส จะมีจานที่สองไหม อุ๊ย ขอบคุณอุ๊ย ขอบคุณ อุ๊ยผมเอ้ย เสียงดังไหมเฮ้ย ขอบคุณคุณกอกีนะครับ ปะการังใช่ไหม
กำลัง
ปะการังกับดอกไม้ไฟคุณ MQ นะครับ
โอ้โห
เฮ้ยกูนั่งนี่กัน
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ ผมไม่อยากเสียงดังนะครับทุกคน คน ญาติพี่เบสอยู่เยอะมากตอนนี้ผม
โอ้โหไปเรื่อยแล้ว
อุ๊ย ขอบคุณคุณลาเต้นะครับอะไรอะมงกุฎเพชรนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
มงกุฎเพชรนี่กี่บาทวะ
สีทองเลยอะ
ใช่เดี๋ยว
ทองปะ 499
เฮ้ยผมจะบอกว่าวันนี้
แต่เมื่อกี้มีครูมาก็พัน
หวยออกครับทุกคน เราจะไม่พูดถึงเรื่องหวยวันนี้เพราะว่า
อ่ะงั้นกู
ไม่ได้ตรงตามคาดแต่ไม่เป็นไรแล้วคนเรา
โย่
มีพลาดกันบ้าง
โยโยโย่
นะครับ
ครับพี่ครับพี่ครับ
กินอะไรกันนะครับ
กินข้าวครับกินข้าวครับผม
กินข้าวกินเปล่า
กินครับ
กินมาแล้ว
สั่งยัง
ยังเลยอ่ะเดี๋ยวไปหา
สั่งแล้วเอาบัตรมาให้พี
รันเนอร์
่ runner คนเดียวคนไหนก็ได้
เอาใบเสร็จมา
วันหน้าเรามาพยายามกันใหม่นะครับ สงสัยอดได้ประมาณแล้วมั้ง <laughs> ประมาณเราได้เยอะแล้วประมาณนะ
อยากเห็นอควาเรียมอ่ะ
<laughs> เหมือนเมื่อวานนะ ทานเยอะนะครับได้
อยากเห็น universe อะ
คืออะไรอะพี่
อยากเห็นเหมือนกันครับ
universe คืออะไรอะ
Universe ใช่ปะเขา Universe แล้ว
ใช่ TikTok Universe ไงแพงที่สุดในแอปแล้ว
อ๋ออ๋อมันเคยเห็นอยู่
กี่บาทวะ
20,000
20,000 บาท
20,000 เหรอ
20,000 บาท
อืม
อยากเห็นมังกรอ่ะ
มังกรก็ไม่เคยเห็น
ไม่นี่ไงมึงก็ตั้งนี่เลยไอ้โกเนี่ยเป็น Universe อะมึงตั้งไว้สัก10 ลูก
ให้วันนี้มาไลฟ์ไปครับผม
ทำครบ10อันนี้มึงก็คือแบบสบายแล้ว
ก็ว่า
เราหนูมีตังค์ก่อนนะ <laughs> ได้ครับไปเรื่อยละ เพิ่งติดตามหากันนะว่าขอบคุณนะครับอุ้ย อันนี้ปะ
ไม่ให้ไม่ให้อุ้ยแต่อันนี้ก็
อันนี้แรงอยู่
น่ารัก นี่ก็แรงอยู่
20,000
20,000 เหรียญหรือ20,000 บาท
20,000เหรียญ
เหรียญนี้เท่าไหร่
ใช่ปะ
6,000ปะ
ขออนุญาตเช็คแป๊บ
เช็คกันด้วยเหรอ
อ้าว โทษนะครับทุกคน มาดูหน้าพวกผมก่อน
อ๋อนั่นไงหมื่นหมื่นจริงด้วย22,000 22,000ประมาณ12,000
12,000 บาท
ไม่12,000คอยประมาณ ก็หลายพันก็หลายพันอยู่
120 120 ดอลลาร์อะประมาณ120 ดอลลาร์เท่าไหร่อะ
120 ดอล
ของขวัญวันเกิดโอ
3,000 กว่า
3,000
3,000 กว่า
้
กว่า
บาท
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้วันเกิดพี่ลาเต้นะที่เราจำได้วันนี้วันที่16
วันเกิดสุลต่านนี่
Happy birthday to you
Day to you คึกคักคึกคัก
ก็
ช่องโอลินูนะครับเบสเจนวิทแล้วก็ Earth
EBD
ขอให้พี่มีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เงินทองไหลมาเทมานะครับผมพักผ่อนเยอะๆนะครับสู้ๆกับการทำงานนะครับผม วันเกิดปีนี้ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขนะครับมีคนรักมากๆมีคนเอ็นดูมาเยอะมากๆนะครับ
วันเกิดฉันปีนี้นะครับ ชอบเธอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมตกใจเสียงดังไม่ได้
ของแท้
ครับขอบคุณ <laughs> ทานผักไหมทานอยู่ครับผม จริงๆวันเนี้ย <laughs> จริงวันเนี้ยที่ผมมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าผมไม่อยากแบบว่าเลิกจากที่เนี่ยดึกแล้วกลับไปไลฟ์เพราะทุกคนจะนอนกันใช่ไหมครับ ผมก็เลยแบบเดี๋ยวเร็ว
แต่ผมไม่นอน
นอนนอน
อ๋อ
ผมก็เลยไลฟ์ที่นี่ก่อนไปเลย
กูงงเลยการตอบไลน์กูตีสี่
อ่าใช่แต่มึงก็ตอบกลับเนี่ย
ผมก็งง พี่ก็ตอบเหมือนกันตี 4
ใช่เหรอ
เออแล้วกูก็ตอบกันตอนดึกๆเหมือนกันแล้วกันก็ตอบกูนึกว่านอนแล้ว
งงกว่านี่ก็ตี 3:30ก็ยังไม่นอน
ตี 4อะตอนนั้นที่คุยกันอะ
ที่ทักกันไปตอน
ใช้ได้จริงรู้ทั้งข่าว
ตอนเช้าไม่มีพวกเรา
มีใครมาบ้างเหรอคะวันนี้มีมาทุกคนเลยครับผม ทั้งหมดใน M Choice เลย
ทุกคนยกเว้นกันกัน
เนี่ยไอ้เหี้ย กูตอบตอนตี 5
ตอนตีห้าพี่อะไรตีห้า
ตี 5นี่คือยังไม่นอน
ใส่บาตร
แล้วกันก็ตอบพี่เลย
ของแท้
ของแท้
มันจบแล้วครับนาย
ทุกคนน่ารักมากทุกคนพากัน Happy Birthday คุณลาเต้นะครับ
ไม่อยากเห็นอยากเห็นเฉยอยากเห็น
อ๋อโอเค
มันไม่ค่อยมีหมูเลยวะ มีหมูไหม
อ้าว
หมู
เนี่ยผมอยากจะบอกพี่ Best ว่าผมกราบขอโทษพี่ Best มากเลยนะผมเจอพี่ Best มา2 รอบแล้วแต่ผมลืมเอา
ใช่ครับ
art toy มาให้พี่
ใช่ครับ
Best นะครับผมเพราะว่าเกิร์ลแต่ครั้งหน้าจะไม่ลืมมันนะครับ
ลายเบด
เฟี้ยว
โรแมนติก
ที่หนูฝากให้อ่ะใช่ครับนี่คุณจูเน่ฝากไว้
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าผมไม่พลาดแน่นอน
กันกันไม่เอามาให้ครับจูเน่
ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่ ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่
ครั้งหน้าที่เราเจอกันตอน MV ปล่อยไง
อุ้ย
อุ๊ย
โอ้ยอีกตั้งนานเลยนะ
เลยเหรอ
อุ้ย
อีกตั้งนานเลยนะ
เลยเหรอ
อุ้ย
อีกนานเลยนะ
ไม่นาน
รอครึ่งปีเลยป่ะ
อุ๊ย
ชาติเศษ
อย่างนี้วันที่ประมาณแบบ30ก็ปล่อยแล้วป่ะเอ้ย
นี่ Happy Birthday คุณลาเต้มาเลย
น่า สร้างเรื่องอีกแล้ว
รวมตัวกันแบบนี้แปลว่าใกล้จะมีงานให้เจอใช่ไหมครับ
อืมสาธุ
อืม มีครับมี
สาธุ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 
เป็นมีงานแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้งานเปิด
ไหนว่ากินผัก ผมไม่กินก้านครับ แต่กินอยู่ผัก
แหมเมื่อกี้สั่งบะหมี่ไม่เป็ดเอ้ยไม่ผัก <laughs> ไม่เป็ด
บะหมี่ไม่เป็ด บะหมี่ไม่เป็ดก็ไม่ต้องกิน
Sorry
กินแซ่บ
รัน
ใช่กินบะหมี่ต่อเลย จริงผมอิ่มไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมอิ่มตั้งแต่คุณลาเต้ส่งกาแล็กซี่มาเมื่อกี้ครับ นี่ผมกินไว้ผมเสียดาย
ใช้ได้ปะ
ใช้ได้
สุลต่านของแท้
ของแท้ครับ
คำเล็กๆลูก
ขออร่อยคำโตนะ
นี่มันอร่อยมากเลยนะครับทุกคนอุ้ย ขอบคุณสำหรับแตงโมนะครับ แตงโมใครอ่ะคุณอุ้มอุ้มนะครับขอบคุณนะครับ
โม ลูกโตๆหวานๆเลย
แตงโมแตงโมแตงโม
ไหนครับชามอีกงั้นก็แป้งล้วนผมอยากจะบอกว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ทุกคนผมก็เลยแบบ
ปากเลอะปากเลอะ
กินเยอะนิดนึง
ไอ้จับมันหายไปแล้ว
ว่าน่าจะยังเลือกไม่ได้
หรือว่ามันรอวะ
ว่าแต่มึงบอกไปแล้วนี่ว่าเดินกลับมาที่โต๊ะแล้ว
ผมว่าเขาหล่อ คำใหญ่มากลูก วันนี้ทุกคนก็มาร่วม เป็นสักขีพยานในการ
นะ
วันเกิดของคุณลาเต้นะครับผม วันนี้อาจจะไปเร็วนะครับทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราไป อันนี้กันต่อ
ไม่ถึงก็มาใหม่ดิดึกๆใช่ปะ
ดึกๆครับพี่
4-5 ทุ่ม ก็เสร็จแล้วปะใช่ไหม3 ทุ่ม4 ทุ่ม
ผมว่าต้องไปอันนี้ดิ
บัตรอะบัตร
ใบเสร็จ
อ๋อให้เราโอเค
อืม
เมื่อวานเป็นไงเดือดปะ
เดือด
เดือดดูตา
เดือดมาก
เหมือนยังไม่หาย
ดูตา
ก็ว่าอยู่ทำไมใส่แว่นมาวันนี้
ก็เลยใส่แว่น
เดือดมาก
สักแสนเคค่อยไปได้ครับเดี๋ยวแสนเคผม
อ๋อ
จาระบี
แสบ
มือนี้ใครจ่ายครับอ๋อไม่มีครับวันนี้มากินข้าวบ้านที่เบสครับ
ไม่มาบ้านเบสไงบ้าน
บ้านที่เบสก็เลยว่ากินฟรีครับผม
กินข้าวบ้านพี่เบส
คนไทย
เดี๋ยวผมกินของคาวเสร็จเดี๋ยวต่อด้วยของหวาน
ส้มตำร้านส้มตำปิดอ่ะพี่ จบ
ไอ้นี่ไปอยู่หน้าร้านส้มตำละ
เกม
ซึมว่ะ
วะ
ไม่ไร
อยากดูด้วยเลยอะ
อาหาร
อ๋อ
อาหารบ้านกูอร่อยวะ
อะไรครับ
อาหารบ้านกูอร่อยวะ
โอ้โห
บุฟเฟ่นานาชาติบุฟเฟ่นานาชาติ
ถูกปากมากเลยครับบุกผัก จริงมีทุกชาติเลย
อะไรอ่ะ กินอะไรกันอ่ะ เฮ้ย
มีแฟนๆจากฟิลิปปินส์แวะเข้ามาทักทายอ๋อสวัสดีครับ
โอ้โห
น้องงานกินผักแล้วจริงๆนะคะ
โอ้โห
<laughs> เหลือแต่ก้าน
ไอ้เต้า
อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน
โอ้โห
แล้ววันนี้หลังจาก ที่เราประชุมกันจะไปไหนต่อครับ
อื
ไป รับแมวครับ
มเน้นเน้น
ครับผม
ทุกคนครับแม่กันป่วยนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับ
งั้นอยากเมื่อมึงอยากออกจากวงการเนอะ
ทำไมวะอ๋อ
เราเลยเราเลย
มันกินเลยมากหมดชามแล้วก็หมดแล้วครับ
จริงๆไม่ได้ไงวะเยอะเหมือนกันเลยมันสองจานอะแล้วก็ติดกันเลย
เออเกิดการกินกันไปได้ไงวะ
เออ
ผมยังไม่กินข้าวเลยพี่วันนี้ แหมดูตัวเองด้วย
<laughs>
เออ
ไม่ต้องพูด
อะไรจานเดียว
one and
จานเดียว
two
จานเดียว
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคไม่เห็นนะ
ขอบคุณสำหรับ
อันเนี้ย
สร้อยคอทองคำนะครับคุณน้องอุ้มนะครับขอบคุณนะครับ
แต่ฟิลเตอร์
ขอบคุณนะครับ
ฟิลเตอร์
ขอฟิลเตอร์
สร้อยคอทองคำ
ซีเปียซีเปีย
ขอบคุณสิงห์นะครับ
อันนี้ทุกคนกำลังเถียงเรื่องผมทานผักไม่ทานผักนะครับ ผมว่าผมกินผักได้ทุกคน
นี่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 
พี่โน้ต เดี๋ยวแม่พี่เบสออกมาด่านะ บอกดีเจรถเพลงได้พี่รถเพลง
เป็นตุเป็นป่าแล้วมึงอะ
คนไทย
เรียบร้อยครับทุกคน
ไป renovate ได้ดีเหมือนกันนะ
อะไรอ๋อเรียกพ่อบ้านเก็บจาน
อันนี้เดินแบบเห็นตรงให้อะ
นะ ตั้งโซนดีว่ะ
โอเคเรามาคุยกัน
ไม่แล้วแบบ ตรงมุมข้างๆอะไรเงี้ยดูโป่งขึ้นปะ ตรงเนี้ย
มันไม่เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมไม่เคยมายังวะ
เคยเคยแต่นานนานนานแล้ว
ตอนนี้มาดูนาฬิกาไง
อ๋อไม่ไม่ไม่นานกัน
ต่อด้วยเลยไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อตอนดูนาฬิกามากินนี่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
มาดูเฉยๆก็ส้มตำอ่ะ
ตอนนั้นไปไหนวะส้มตำปะ
อ่าเออ
ก็รอมึงไงตอนนั้นอะที่เดินรอมึงรอส้มตำ
เออบรรยากาศดีจัง
ไงครับ
ตอนกลางวันดีมากฝั่งนู้นสวยมาก
เท่ใช่ไหมวันนี้
แล้วแพนมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยกูนั่งสบาย
โหผมพูด สวัสดีครับ
อ่ะ
ไมโครเซิร์ฟโฮม
ทุกคนผมมีอะไรจะบอก ผมอิ่มมากเลยครับทุกคน
ขนมมะ โรตีเปล่า
โรตีเหรอ
มีเหรอ
มีด้วยเหรอ
เหมือนเห็นนะ
อร่อย
มีขนมหวานทางนู้น
อ่า
เชี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
จำหล่อมากลูก ได้ยินนะอาจารย์ได้ยินอะไรผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงอะไร
ปล่อยกบปล่อยกบนะ
อ๋ออ๋อ
ปล่อยกบอะ
เมื่อกี้มี กบครับกบ
พี่ไอส่งมา
ถ้าไม่อิ่มก็
เออเมื่อวาน
เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ
2 วัน
จริง
สองวัน
ไปเล่นมา
เสียงอะไรเมื่อกี้ <laughs> เสียงกบครับผมกบตัวเบอเริ่มเทิม
เวลารู้
เวลารู้เรียกโคตรร้อน
กินข้าวต้องกินหวาน
ดีมาก
แม่งแบบแอร์เหมือนแบบอยู่ข้างบนไงแล้วมันก็เป่าไปข้างล่าง
ไม่โดนเราเลย
ผมไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้ ดีแล้ววันนี้ที่เรามาไลฟ์ด้านนอกวันนี้เราไม่ได้มีการร้องเพลงกันก็ จะได้ไม่เจ็บคอ
หรือว่า เราไปนั่งซีวิไลป่ะรู้จักซีวิไลป่ะ
ไม่เป็นไรเก็บ
เอ็มบาสอะนะ
เออแบบเอ็มบาร์ใช่ข้างบน
อ๋อเออได้
ได้นะ
เสียงดังปะไม่ดัง
ไม่ดังเลยแต่ไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมง ด้วย
น่าจะดึกนะ
5 ทุ่มมั้งตอนนั้น
เป็นการเมือง
เพราะวันนั้นเรายังไปกันอยู่อยู่
ที่เราไปจำบัตร
อ๋อ
ตลาดตรงระเบียงชิว
เออใช่
เอาดิ
ร้อนเปล่าวะ
เชี่ยของจำน่าแดกว่ะ
ๆไม่เรา
มิติใหม่แห่งการไลฟ์
จำดูดีนะเนี่ย
เฮ้ย closing soon
ฮะกี่โมง
บ้าแต่ตอนนั้นเห็นแบบห้าสี่ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มยัง
เขาอยู่กันครบ 5 คนดีใจ
หรอ
เออเปิดอยู่เลย
เอ๊ะตะคงตะเกียบยังไม่มี
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่า
อ๋อเออ
อ๋อ
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเหรอปิดเหรอ
ทุกคนอยู่ครบนะครับ
งั้นแสดงว่าก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่บ้านพี่เบสใหญ่มาก
ใช่
ตกแต่งเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ
บ้านเสียบ้านเสีย
ครบ5ก็ร้องเพลงใหม่ไปเลยไม่ได้
สวัสดีครับ
ตึงชึบปั๊บตาละปั๊บ
ขนาดนี้ก็ร้องเถอะ
เออ ไม่เป็นไรพี่ผม spoil หมดแล้ว
อ่ะทั้งท่อนเลยเหรอ
บ้านพี่เบสเก้าอี้เยอะเกินค่ะ
เพลง
มาดิเบตเขาแขกเขาวนเวียนมาเยอะครับก็เลย
หรือว่าอันนี้แล้วล่ะ
มีรับแขก
มาเป็นเวฟเลย
มึงเอางี้ดิ
อ๋อขอโทษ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 
มึงเอางี้ต้องปิดไว้ปิด
ทำไม
ทุกคนครับ
มาดิเบตที่ใคร
ถ้าจะทำขนาดนี้
กดเล่นไปเลยดีกว่า
เหลือแค่กดเล่นอ่ะ
ทุกคนครับ
แชร์ MV ได้เลยไหมล่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
spoil สุด
เพลงอะไรนะ
ๆกดเล่นเลยค่ะปล่อยเพลงเลยปล่อยเพลงเลยอันนี้ให้กดสัญญาไม่บอกให้
นี่ครับกดเลยครับ
แน่อ๋อปิดเสียงไว้ปิดเสียงไว้
นั่นแน่
ไอเราก็ลุ้นตั้งนาน ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับผม
สักพักนี้หลุดตลกเลย
สักพักไป
กดเลยโอน500
ใช่
มากูเองพี่
500เหรอ
ขอพันนี้วะ
เออ600กัน600กัน
พอกล้องถึงไม้ละคิดหนัก เตรียมแท็กพี่ก้องอย่าเลยพี่ก้องอยู่เกาหลีไหม
พี่กองอยู่
กลับแล้ว
เซนเวิลด์
อ้าวเหรอ ได้1,000ไปเลย
อ่ะ ให้กันกด
คนละ200
เอาเลย
โอ้ยตกใจหมด
ไม่ใช่มึงคนเดียวด้วยกูด้วยกูฮะ
เดี๋ยวโอนให้ Earth เอา ไม่ต้อง1,000แล้วไปแต่500แล้ว
สรุปพี่ก้องอยู่ในไลฟ์นะ
คนละ200นะคนละ200
เพราะมากเดี๋ยว นี่กันมาไว ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
พวกเธออย่ามาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับแก๊งนี้นะ
อ๋อ
เอาจริงนะ
เอาหมดนะ
เอาหมด
ทุกเม็ดนะ
เอาหมดนะเอาทุกเม็ดนะ
เห็นพูดเล่นเนี่ยจริงอะ
เอาจริง
เปิด QR แล้วนะ
เออ ใครบอกจะโอนจะโอนไลฟ์ที่แล้วอ่ะจำได้นะ
แคปไว้หมดนะ
จริงจังเลย
เป็นมิตรมาก
มิจฉาชีพ
มิกกี้มิกกี้
มาแบบเป็นมิตรมากศิลปินหรือมิจฉา <laughs> อยู่กันแบบมิตรมิตรสุดๆมิตรของแท้วันนี้
มิจฉาชีพที่เล่นดนตรีได้นิดหน่อย
วันนี้เมาแล้วอยากดูอาจจะดูกันไม่จบไม่เป็นไรครับผม take care นะครับดูแลตัวเองนะครับ
โห เร็วอยู่ <laughs> เร็วอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ โห 2 ทุ่มเองนะ
เพิ่ง 2 ทุ่มเอง
RTA เนี่ย
เอาเลยเหรอ
นะครับผม
เอาเลยเหรอ
เร็วเร็วอยู่เหมือนกันนะ
เพิ่ง 2 ทุ่มเอง
เร็วอยู่เหมือนกันนะ
มาทิ้งเลขเลยพร้อม <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ขับรถกลับบ้านได้ครับขับขี่ปลอดภัยนะครับผม แต่มีรถไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะที่นั่งวินออกมา ใช่ไหมพี่ Earth วันนี้ขับรถมา
หมายถึงวินไม่เยอะ
ครับขับรถมาครับ
วันนี้รถเยอะไหมพี่
ไม่เยอะเลยวันนี้มันวันหยุดไง
ไม่ใช่วัน นี้เงียบเนาะ
มันยังหยุดอยู่
พร้อมแคปส่งพี่ก้องค่ะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผม ต้องไปละ
ไม่เหรอ
อยู่กับ
ช็อตจัดอะ
อยู่กับเพื่อนๆไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผม
ให้เพื่อนกินข้าวก่อนไงมันก็คุยไปก่อน
เอาเผื่อเพื่อนอยากพูดอะไร
แม่งเอ้ย
เพื่อนอร่อยไหมเพื่อน เพื่อนอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ กินข้าวกันหรือยังอ่ะ เสียงเป็นไรก่อน คันนี้พันนี้นะครับ ใครเล่นน้ำก็อย่าลืม
เพื่อนเผื่อด้วย
เล่นเผื่อด้วย
เพราะว่า
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าอะไร
พูดตามคำบอกวะเนี่ย
พูดตามกูทำไมเนี่ย
เพราะว่านี่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เล่นไปเยอะแล้ว
อย่าลืมอาบน้ำถูบู่ด้วยกลับบ้านเพราะว่า
ถูบู
ถูสบู่ด้วย
สับอะไรวะเนี่ยถูบูด้วย
อาบน้ำถูบู่ด้วยเพราะว่าน้ำข้างนอกก็คือ บางคนออกไปเล่นแล้วแบบผื่นขึ้นก็มี
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาความสะอาดร่างกายตัวเอง
ครับใช่ครับ
<laughs> มีคนหนึ่งมีแต่คนงงถูบู่อ่ะ
ถูสบู่ครับผม
ถูสบู่ถูสบู่ครับครับครับ
แล้วพี่นุ้งมีอะไรพูดไหมครับ
ครับ
ครับไปต่อที่พี่ Best ครับ
ครับก็ใครเมาแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม
ดีครับ บอกอะไร
สงกรานต์นี้ฝากอะไรถึงคนที่เล่นสงกรานต์ปีนี้
สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกสนาน เมาไม่ขับนะครับ เท่านี้พอ
มอม อืม
หายเอิร์ธ
ฮะ ขอพูดอะไรกันนะ
อวยพร
อวยพรอ๋อขอให้เป็นวันปีใหม่ของทุกคนนะครับที่ดีมากๆแล้ว
อวยพร
Yeah.
ก็ ในทุกๆปีต่อๆไปนะครับผม
โอ้โหจบดี
เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วย
ครับ
น้องก็ถามพี่เอิร์ธคุยกับใครอ่ะ
ครับผม
คุยกับพ่อพี่เบส
ของดี
เราไหวซะด้วยเนี่ย
ครับผมก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับผม เมื่อเช้าอ่านข่าวมานะว่า สงกรานต์ปีนี้คนติดโควิดเยอะมากก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลเรื่องสุขภาพเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีงาน
โชกแล้วโชกแล้ว
ต้องเปิดเทอมนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันด้วยเรามีงานต้องทำอยู่นะครับขอบคุณสำหรับนกกระดาษด้วยนะครับผมคุณแพรนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกันนะครับถ้าดึกๆอาจจะมาหรือไม่เดี๋ยวผม ถ้าผมมาก็จะเห็นผมนะครับผมถ้าผมไม่มาก็ผมก็น่าจะไม่มานะครับ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผม
แล้วจ่ายไปด้วยไหม
ไปด้วยครับผม
อ้าว
เดี๋ยวตุย
นึกว่าฝากไว้ตรงนี้
ครับผมไปเร็วจังเดี๋ยวผมมี ไปคุยงานกับเพื่อนก่อนครับผม
อ่า สติต่างๆ
งานอะไรวะ
แต่จำยังกินไม่เสร็จเลยนะ
พี่เบียร์หยุดช็อตดิ เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมกลับมามั้งเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับผมบ๊ายบายนะครับผมวันนี้
วันนี้จะได้ลงไหมเนี่ยไลฟ์
<laughs> ไม่หายคิดถึงก่อนเดี๋ยวคนแบบถามหาว่าหายไปไหน
ส่งเดียวกับเอิร์ธเลยเหรอเดี๋ยววันนี้แล้วก็แบบตอนที่พูดอะตี 3ลงจริงอะตี 4 ตี 4:30
เกินว่าจะลงตั้งแต่ตี
เกิน
3อะก่อนจะได้ลง
เออ ใช่
เดี๋ยวเที่ยงคืนลงนะตี
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปก่อนแล้ว
3 นะเดี๋ยวลงแล้วนะ
เยอะจัด
ครับผมไว้เจอกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวก็อ่านเมนอีกอ่าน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 
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
อันนี้คือมึงขึ้นไลฟ์เนี่ยมึงแบบ bye bye ตั้งแต่5 โมงแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับ
นั่งมอไซค์มาไลฟ์มาด้วย
ฝันดีนะครับอย่าเพิ่งบอกฝันดีครับผมเผื่อผมมาตอนกลางคืนอีกนะครับเผื่อไว้ผมบอกไว้เฉย
กันไม่มาเดี๋ยว Best มาแทน
บ๊ายบายครับ
เรียกมากันแชร์
Best มากันแชร์ก่อน
ไม่ได้ไปหรอกวันนี้ ไลฟ์ตอนตี 3ก็ได้ค่ะได้ครับเดี๋ยวผมดูอีกแล้วว่าผมมีแรงเหลือหรือเปล่า ไปกี่โมง <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
แฟนคลับต้องไล่แทน
บ๊ายบายนะครับจะกดจบตอนนี้นะครับจะกดแล้วนะครับ โอเคสกิดด้วย
ก็มึงต้องกดอ่านแล้วมึงอ่านเน้นก่อนไปอ่านแล้วก่อน
นี่เหลือแค่กดนะครับ save สายตาพี่2
สาม
1ไปนะครับตี 3ตื่นพอดีโอเคครับตื่นมาดูพอดีนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวญาติที่ Best ด่าบ๊ายบายครับรักทุกคนครับ
ไปเรื่อย